บางทีก็มีคนมาทำให้เราโกรธนะ กว่าจะหาเงินมานะลำบากนะ บางทีถูกโกงเนี่ยนะ มันเจ็บปวดรวดร้าวนะ มันจะไม่ให้โกรธได้อย่างไร จะไม่ให้หาทางเอาคืนได้อย่างไร บางทีคนมาทำร้ายเราเนี่ย ก็เจ็บปวดทุกข์ทรมาน ยิ่งมาทำร้ายแก้วตาดวงใจเนี่ยมาทำร้ายลูกเราเนี่ย จะไม่ให้เราโกรธไม่ให้เราอาฆาตไม่ให้เราหาทางเอาคืนได้อย่างไร หลายท่านทั้งหลายก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากนั่นเอง โดยเฉพาะชีวิตในยุคสมัยนี้ที่ มีแรงกดดันต่างๆกันมากทีเดียว ผู้คนก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม ถูกกระทำ ต่างๆสารพัด นะการพูดจาให้เจ็บช้ำน้ำใจนะ การใส่ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกัน จะไม่ให้เราโกรธไม่ให้เราเกิดความอาฆาตพยาบาทได้อย่างไร การที่เรา จะเป็นคนที่ ไม่มักโกรธ ไม่ทำความชั่วทั้งปวง เป็นคนที่ทำความดีจนถึงพร้อมเนี่ย เป็นผู้ที่ชำระจิต ให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองต่างๆนั้น สิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติเลย สำหรับคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยนนั่นเอง จิตใจที่อ่อนโยน ย่อมไม่ทำความชั่วทั้งปวง จิตใจที่อ่อนโยนย่อมทำความดีให้ถึงพร้อมโดยธรรมชาติอยู่แล้ว จิตใจที่อ่อนโยนย่อมเป็นไปเพื่อการคืนสู่ความเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะว่าเนื้อแท้ของธรรมชาตินั้น มีความอ่อนโยนอย่างยิ่ง ทุกคนเนี่ยแก่นแท้เนี่ยมีความอ่อนโยนอยู่แล้วในตัวของตัวเอง แต่เพราะว่าถูกความหลงเข้าครอบงำจึงหลงวกวนไปกับสิ่งสมมุติมายาของโลก คุณลักษณ์ตรงนี้จึงหายไป ถูกบดบังไว้นั่นเอง ความอ่อนโยนหรือความเป็นผู้ที่มีจิตใจดีงามนั้น เป็นสิ่งที่สามารถเพาะบ่ม ฝึกฝนกันได้ สิ่งนี้แหละคือความยั่งยืน ถ้าเราได้เพาะบ่มสิ่งนี้ที่เรียกว่าจิตใจที่อ่อนโยน มันเป็นสิ่งที่ออกมาจากใจของเรา มันจะเป็นความยั่งยืน เพราะว่าเมื่อมีจิตใจที่อ่อนโยนไม่ว่าเราจะไปเกิดที่ใดเราก็จะไม่ตกต่ำเลยทีเดียว เป็นวิถีที่ลอยขึ้นเป็นวิถีที่เบาสบาย เป็นวิถีที่สงบเย็น